และนี่คือรอบแปดบ้านหนีตาย
รอบ แปด บาร์หนีตาย โค้ชเจ้าของทีมจะต้องเลือกแรปเปอร์ที่ดีที่สุด สอง คนเท่านั้น เพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
แน่นอนครับเรามีแรปเปอร์ของทีม Black สามคนตรงนี้ครับ เก้าสิบแปด Boy แสวง เอ็ม ซี แล้วก็วงมณีวัน พร้อมเลยไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแปดบ้านหนีตาย
หนีตาย
Yeah วงวันนี้วาน ห้า Yeah บีบุ๊กตลกเหลือเฟือแต่ไม่ได้อยู่มกโจ๊กชอบสไตล์คำผวนมาตั้งแต่อยู่ในโลกแม่ ตอนเด็กอยากทำเพลงฮิปฮอปใจจะขาดแต่ก็ไม่มาสัก beat เพราะผมไม่มีสักบาทอ่ะหากมีเวทมนต์ดั่งเทพจะเสกเงินสักหกก้อนเสกมรดกตกทอดเสกไฟไม่ให้หมดมอดเป่าคาถาเพียงนักเรียนที่สอบไม่ให้มีคนตกเลขอะและผมจะเสกไม่ให้มีคนตกรอบอ่ะ
Yeah, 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 Sabang in the building. Yeah, what's up? Uh-huh. Look. อยากจะแรปโฟธรรมดาทำให้เป็นแค่เป็นตัวเองยังบอกว่า act ฆาตกรรมมันหลายคดีอย่างพี่ไม่ตกเป็นแพะตอนกูวงสวิงไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตันแรปกูจุดประทัดถ้ามึงรำคาญเสียงดังชะมัดแรปกูทำดีเจจากหลับต้องตื่นขึ้นมา scratch และถ้าหากกูล้มยังลุกขึ้นมาบอกไม่ยอมแพ้และกูเป็นเหมือนกับโจรที่พร้อมกระโดดเข้าไปในเพลิงพอแรปกูลุกวัตถุเป็นไฟถ้ามึงละลายจะต้องบอกว่าแชมป์ว่ะ Yeah.
Yeah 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 อ่ะ ninety-eight boy อ่ะ Yeah yeah ตัวผมมันหวานมันโอเล่และโคตรจะเท่ตอนจับไมค์อุทานอร่อยแบบโชเล่เด็กเรียกลูกเพ่เขาจับใจกูใส่เอาไว้เดินตามฝันและกูหันหลังให้ออฟฟิศส่วนความสำเร็จกูล็อกไว้กูไม่สนใจใคร talk นะกูทำมาด้วยตัวเองแต่ไม่ต้องมีใครมา guideline อะคนอื่นอะตามกระแสส่วนตัวกูทำเป็นไลฟ์สไตล์อุปสรรคตั้งมากมายอะทำให้กูต้อง bye bye กี่อุปสรรคกูก็ผ่านมาหมดเพราะกูมีหัวใจเป็นไม้ตายว่ะ
และนี่คือแปดบ้านหนีตายของ เก้าสิบแปด Boy แสวง เอ็ม ซี และวงมณีวัน โอ้โห ตัดสินยากแน่นอน เราถามทีมไว้ก่อน
ทีมไว้หน่อย
เพราะว่าเขาไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรกับสถานการณ์นี้นะครับ พี่ขันครับ
ขนาดไม่เดือดร้อนยังยากเลยอ่ะ
ผมดีใจจังที่ผมไม่ต้องเลือกนะครับ <laughs> คือแต่ละคนดีในทางของตัวเองหมดเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบของคนฟังแล้วว่าเขาจะชอบแบบไหน
พี่ก้าวป่ะครับ
คือเป็นแรปเปอร์รุ่นใหม่ที่ที่แบบที่เก่งเก่งเก่งเลยอะครับเก่งเก่งมากด้วยเก่งทุกคนเลย แล้วก็ผมดีใจมากที่ผมได้มีชีวิตอยู่จนได้เห็นวันเนี้ยสุดยอดทุกคนเนี่ยผมผมดีใจมากครับ ขอบคุณมากครับ
เฮียโจ้ค่ะ
ปกติโดยทั่วไปคือพอมาถึงแปดบาร์หนีตายนี่มันคือแปดบาร์ที่แบบสำคัญมากๆซึ่งสามคนก็ ชัดเจนในสไตล์ของตัวเองครับ ที่เหลือก็เป็นความลำบากใจของพวกเราทั้งสามขอให้โชคดี
คือหนักใจอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ตั้งแต่ ตอน battle แล้วมาถึงตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันสุดในแนวทางของตัวเองอะครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> มันเห็นเห็นกันอยู่แล้วว่ามันดีดีมากๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกัน
แต่อย่างที่บอกครับ จะมีเพียงแรปเปอร์สองคนเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และจะมีหนึ่งคนที่ตกรอบแล้วต้องไปลุ้นหมวกทอง ทีม Black ครับ เก้าสิบแปด Boy แสวง เอ็ม ซี วงมณีวัน คนไหนดี
ใครดี
คนไหนดี จะมีผู้เข้ารอบแค่สองคนเท่านั้น
เหมือนจะได้คำตอบแล้ว เลือกค่ะ
แสวงครับ
ยินดีด้วยแสวง เอ็ม ซี เข้าสู่รอบต่อไป เหลือตั๋วอีกเพียงใบเดียวครับ ทีม Black เก้าสิบแปด Boy หรือว่าวงมณีวันสองคนนี้ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป คนไหนดี
คนไหนดี เลือกค่ะ
เก้าสิบแปด Boys ครับผม
ยินดีด้วยเก้าสิบแปด Boy เข้าสู่รอบต่อไป
ต้องถามเหตุผลแล้วล่ะค่ะว่าทำไมถึงเป็นสองคนนั้นได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
คงเลือกด้วยหลาย ๆ เหตุผลนะครับ ถ้าเป็นแรปเปอร์ที่จะไปต่อเพื่อที่จะต้องไปทำการแข่งขันกับทีมนู้น การผ่านเข้ารอบไปเนี่ยมันมันจะต้องหนักขึ้น ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ผ่านเข้าไปไม่เก่งแล้วก็ไม่มีสไตล์ของตัวเอง คือสไตล์เขาชัดเจนอยู่แล้วในในส่วนของเขา จนเรารู้สึกว่าเรา เราไม่ต้องไปปรับอะไรเขาแล้วอ่ะ เขาพร้อมที่จะเดินออกสู่สังเวียนของโลกแห่งความเป็นจริงแล้วยังไงเอาใจช่วยเราไม่ได้ จากกันไปไหนเราอยู่เราเชียร์เพื่อนร่วมทีมกันเป็นกำลังใจไปด้วยกันกับพวกเรา
วงมณีวันครับ มีอะไรจะฝากถึงคนดูทางบ้านที่เชียร์เราอยู่ไหมครับ
ผมว่ามันเกินคาดสำหรับผมมากแล้วที่มารอบนี้คือแบบมันสุดมากครับผมเจอเพื่อนเจอโค้ชอะไรอย่างงี้แบบ ผมว่านี่ก็ที่สุดของผมแล้วครับ ขอบคุณครับ
แล้วมีผลงานให้เราติดตามได้ยังคะ
ก็มีครับจะมีช่อง YouTube ครับวงมณีวันครับก็จะปล่อยเพลงเร็วๆนี้ครับผม
อ่าแต่ว่า
Yeah.
รอตรงนี้ก่อนยังไม่ตกรอบ ทีมแบ็กเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ save ลูกทีมหนึ่งคน จากทั้งหมดของเขานะครับ
จากการแข่งขันสองบาร์คว้าหมวกทอง ทีมแบล็กเป็นฝ่ายที่ชนะ จึงมีสิทธิ์เลือกลูกทีมอีกหนึ่งคนให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ขอเชิญแรปเปอร์ทั้งหมดขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
มาเลย ว้าว yeah
มาเล
มา
ย ทีมแบล็กมีเพียงแค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นที่จะนำหนึ่งคนในนี้ไปต่อในรอบต่อไปนะครับ
ค่ะ
สิทธิ์อยู่กับเฮียโจ้ครับเฮียมีอะไรจะพูดกับคนที่ทีมแบล็กจะเลือกหน่อยไหมครับ
การแข่งขันทุกอย่างครับมันมีมันมีแพ้มันมีชนะคือสำหรับทุกคนบอกได้เลยว่า มันไม่มีใครดีกว่าใครมันอยู่ที่จังหวะชีวิตในเวลานั้นมันอยู่ที่ องค์ประกอบอีกหลายๆอย่างมากมาย จำไว้เลยครับ ถึงจะไม่ได้ไปต่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ยังไงพวกเราสามคนเนี่ย จะพาคุณขึ้นเวทีจริงๆไปกับพวกเราให้ได้ เพราะฉะนั้น ขออนุญาตมอบหมวกทองใบนี้ให้กับคนที่น่าจะพร้อมที่สุด สำหรับการที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนของทีมเราลุยกับทีมนู้น
เชิญเลยครับเฮีย
แล้วหมวกทองใบนี้ จะไปอยู่ที่ใคร
อยู่กับใครดี
โอ้โห
โอ้ หมวกทอง สิทธิ์เดียว ของทีมแบ็ค โอ้โห
ว้าว
หมวกทองใบสุดท้าย
โอ้ย ลุ้นอะ
หนึ่งสิทธิ์ของทีมแบ็คจะอยู่กับใครดี
ลุ้นอะ นี่คือพลังของหมวกทองจริงๆ ตอนนี้ทุกคนเกรงและแบบลุ้นมากๆ ว่ามันจะอยู่ที่ใครจะอยู่ที่เขาคนนั้นหรือเปล่า
สิทธิ์สุดท้ายของทีมแบ็คครับ ยินดีด้วย อภิเดชจะเข้าสู่รอบต่อไป หมวกทองสิทธิ์สุดท้ายของทีมแบล็คอยู่กับอภิเดช
อภิเด ช
เอ่อผมดีใจมากครับ ดีใจมากขอบคุณที่ เห็นถึงความพยายามของผม ครับ
ทำไมถึงเป็นอภิเดชครับเฮีย
คงน่าจะเป็น ผลงานที่ผ่านมาความพร้อม จากประสบการณ์หรือว่าจากโอกาส ที่เขาคว้ามันเอาไว้ได้เท่านั้นเอง
ยินดีด้วยอภิเดชเข้าสู่รอบต่อไป
ดีใจกับโอกาสนี้ด้วยจริง
ๆ แล้วก็ขอเสียงดังๆให้กับแรปเปอร์ทั้งหมดของเราตรงนี้ด้วยครับผม
ขอบคุณทุกคนนะคะทุกคนสุดยอดมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สู้ต่อนะทำต่อแล้วเจอกันใหม่
ขอบคุณมากๆ
อายุยังน้อยสู้กันต่อไปนะน้องนะ
และสัปดาห์หน้าค่ะเป็นการแข่งขัน battle ของทีม White แต่ละคนนะคะจะงัดไม้ตายอะไรออกมาสู้กันต้องติดตาม
กับ The Rapper สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบ Battle Round
ทีม White
และแรปเปอร์ทีม Black ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็คือน็อตทอย
นี่ดูก็รู้ว่าใครนั้นหล่อกว่ากันถ้าคารมเป็นต่อรูปหล่อก็ต้องเป็นฉันละ
สมิล
Spread เดินออกมาจาก underground spread words that I love ทุกวันจนเริ่มจะ make my mother proud
ไนน์ตี้เอท Boys
กูทนไม่ไหวกูเลยตบตบเมียเหรอวะตบเกรถออกไปซื้อของที่ตลาดพอดีนึกขึ้นมาได้ว่าที่บ้านผมซักฟอกหมด
แสวง เอ็ม ซี
เมื่อมาถึงเวลาลุยก็ไม่อย่ามาเสียเวลาคุยเถียงทำไมเสียกำไรไปกับคนที่แค่รู้จักก็ขาดทุนขี้ปากคน
และอภิเดชผู้คว้าหมวกทองไปครอง
ผมไม่ต่างจากตอนเด็กเป็นอีกด่านที่ต้องผ่านให้มันอย่างอภิเดช
และจะเป็นทีม White หรือทีม Black ที่ส่งลูกทีมไปเป็นสุดยอดแรปเปอร์คนใหม่ของเมืองไทยต้องติดตาม สัปดาห์หน้าการแข่งขันรอบ battle ของทีม White
มันไม่เพื่อนเล่นแต่มึงอย่าเล่นเพื่อนนะไม่งั้นตัวมึงคงต้องเดินลำพัง
พวกกูเตือนเอาไว้ก่อนกับนิสัยที่ไม่ควรและถ้ามึงจะกลับตัวคงไม่เกิดกำลัง
I'll be alright
โอเคแต่ชอบก็ดีคืนนี้มีแค่ you and me
เฮ้ยไม่เสียดายเหรอ
สัปดาห์นี้เราก็มีหมวกทองเหมือนกัน
ขอเหอะหมวกเนี้ย
มันจะซ้ำเทปแล้วเราเป่าเลยไหม
It's the rapper.